ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตต้นผักคะน้าของเราสัปดาห์ที่หกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราได้เพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็นำลงกล่องปลูกต่างๆนานานะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ แล้วก็ได้อัปเดตกันมาเรื่อยๆนะคะ ว่าการปลูกเป็นยังไงนะคะทำยังไงบ้างให้อัตราปุ๋ยเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม ก็ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงนะคะคุณผู้ชม ผักคะน้าของเราก็อาจจะ เฉาหน่อยนะคะ หรือว่ามีลักษณะสลดนะคะ เนื่องจากว่าแดดมันร้อนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ มันไม่มีโรงเรือนด้วยนะคะ ก็ ที่เห็นนะคะโบก็ได้เก็บไปกินเป็นบางส่วนแล้วนะคะ ก็เลือกต้นที่มันแบบต้นใหญ่ๆไปกินนะคะคุณผู้ชม ก็เหลือตัว ที่มันต้นเล็กๆนะคะ ก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมอีกเดียวก็คงหมดนะคะ ลักษณะของต้นนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะมีใบสีเหลืองๆอยู่นะคะคุณผู้ชม เพราะว่า จากที่โบพูดมานั่นแหละนะคะ ก็คือเราปลูกแบบไม่มีโรงเรือนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ กลางวันเนี่ยก็แดดนะคะ ตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะ หรือว่าตอนค่ำๆอย่างนี้นะคะ มันก็มีฝนนะคะ บางวันก็ครึ้ม บางวันก็ฝนทั้งวันเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไป กำหนดได้ว่า ฝนจะมาได้วันไหนบ้าง เราจะปลูกช่วงไหนบ้าง อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นฤดูของมันนะคะ มันฝนนะคะตกลงไปในกล่องของเรานะคะ มันก็ทำให้น้ำในกล่องของเราเจือจางนะคะ โอก็ได้ให้เพิ่มปุ๋ยนะคะ ไปรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือฝั่งนี้นะคะ พอเพิ่มไปให้อีกนะคะ ยังไม่ถึง หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ฝนก็ตกลงมาใส่อีกนะคะคุณผู้ชม แรกๆนะคะ ช่วงแรกๆ สามสี่ วันแรกนะคะ ที่ให้ปุ๋ยมันก็เขียวปกติดีนะคะคุณผู้ชมฝั่งนี้ก็ เหลืองนะคะ เหลืองฝั่งนี้ก็เขียวนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปสัก เจ็ดวันแปดวันแบบนี้นะคะ มันก็ใบมันก็จะมีลักษณะเหลืองๆเหมือนกันนะคะ เหลืองๆแบบนี้เลยนี่ เพราะว่าปุ๋ยในกล่องมันเจือจางนะคะ แล้วมันก็ทำให้ผักของเราขาดธาตุอาหารนะคะคุณผู้ชม มันก็เลยมีอาการใบเหลืองนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้นะจะต้นใหญ่กว่านะคะ เพราะว่าปลูกแปดต้นนะคะ อาจจะไม่ได้แย่งอาหารธาตุอาหารกันสักเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้โบปลูกสิบเอ็ดต้นนะคะ มันก็มีลักษณะต้นเล็กๆนะคะคุณผู้ชมมันก็ไม่อวบสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีเป็นบางต้นนะคะ มันก็อวบได้อยู่นะคะ แต่ว่าทรงต้นนะคะ ทรงพุ่มมันก็จะเล็กกว่าฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าฝั่งนี้นะน่าจะได้รับธาตุอาหารเต็มนะคะ ฝั่งนี้ก็สิบเอ็ดต้นนะคะ ก็แบ่งอาหารกันกินกันกินนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยอาจจะต้นเล็กนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเออจะปลูกผักสวนครัวหรือว่าปลูกผักคะน้าเนี่ยอยากจะปลูกกี่ต้นดีนะคะแล้วก็ดูได้เลยนะคะ ฝั่งนี้โบก็เจาะสิบเอ็ดหลุมนะคะ ก็คือปลูกสิบเอ็ดต้นนั่นแหละก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วก็เก็บกินได้เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ปลูกแปดต้นนะคะ ก็ ปลูกได้เก็บกินได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าใครที่อยากจะได้ลักษณะต้นที่ใหญ่กว่านะคะทรงกิ่งก้านใบนะคะที่ใหญ่กว่าก็น่าจะปลูกแปดต้นก็พอนะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบเน้นปลูกเยอะเก็บ กินเยอะๆแบบนี้ก็ปลูกสิบเอ็ดก็ได้นะคะคุณผู้ชมถ้าเราปลูกทานเองเนาะมันก็เราก็จะได้ปริมาณนะคะต้นที่เยอะนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้กินจำนวนก้านที่เยอะนั่นเองแต่ว่าถ้าอยากกินก้านใหญ่ก็ปลูกแปดต้นแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งการปลูกผักไฮโดรโปนิกมันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะไม่ว่าจะปลูกสิบเอ็ดปลูกแปดนะคะปลูกสิบสองปลูกสิบห้าอย่างนี้มันก็ได้นะคะคุณผู้ชมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะให้ลักษณะของต้นผักของเราเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมถ้าเราปลูกถี่นะคะมันก็จะต้นเรียวเล็กนะคะปลูกถี่มันก็ต้นเรียวเล็กนะคะถ้าปลูก ห่างหน่อยนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นใหญ่ใบใหญ่พุ่มใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้โบยืนอยู่มุมเดียวนะคะเพราะว่าฝั่งนี้มันฝั่งนั้นมันแดดนะคะฝั่งนี้มันร่มเดี๋ยวเดินมาให้ดูอีกก็ได้นะคะให้นี่อันนี้ก็คือกลางแจ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่เราจะปลูกนะตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่านี่โรงเรือนเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะย้ายเข้าไปปลูกในโรงเรือน นะคะเดี๋ยวให้ดูรากก่อน น้ำก็เติมมาเรื่อยๆรากก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ารากอากาศมันไม่มีนะคะมันไม่มันก็เลยทำให้ผักของเราเนี่ยไม่ไม่สูงชะลูดไม่โตนะคะไม่มันก็เลยได้แค่นี้นะคะ รากไม่เยอะแต่ว่าถ้าปกติอยู่ในโรงเรือนเนี่ยรากแบบจะเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ร้อนแล้วก็ไม่ได้มีน้ำมาเติมนะคะปกติที่ปลูกเนี่ยก็คือเราให้ปุ๋ยปุ๋ยอาจให้ปุ๋ยแค่รอบเดียวแค่นั้นแล้วก็รอเก็บเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีการเติมในระหว่างการปลูกนะคะนี่ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนก็อาจจะมีบ้างนะคะช่วงอายุสามสิบห้าวันเนาะจากสถิติที่ปลูกมามันก็จะ มีการได้เติมน้ำบ้างนะคะเติมน้ำเติมปุ๋ยบ้างนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ทุกรอบนะคะคุณผู้ชม มันก็เป็นแค่บางรอบแค่นั้นนะคะ รากนิดนึงนะคะแต่ว่าก็เก็บกินได้นะคะอร่อยแต่ว่ามันก็จะมี รสชาติติดขมนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าก็อร่อยนะคะเพราะว่าเนี่ยตรงนี้มันแบบอ้วนนะคะกินแล้วก็แบบกรอบดีมากๆเลยนะคะนี่ กรอบดีมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีลักษณะแบบเหมือนเหมือนผักมันจะแก่ไวนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามันแก่หรือว่ามันแคระนะคะนี่แต่ว่าตรงนี้มันก็คือกรอบ มากๆเวลาผัดใส่น้ำมันหอยเนี่ยแบบ สุดยอดมากนะคะ อันนี้ก็คือ สามีตัดไปทำอาหารนะคะคุณผู้ชมเวลาที่โบเก็บโบก็จะเก็บทั้งหมดนี่เลยนี่ อันนี้สามีตัดออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกในดินนะคะคุณผู้ชม ถ้าตัดแบบนี้นะ มันก็จะมีแขนงออกมาจึ๊บตรงนี้ ตรงนี้นี่ แต่ว่าเราปลูกแบบไฮโดรเนาะ เราก็ต้องใช้กล่องไปแบบปลูก อ่ารอบต่อต่อไปนะคะ หรือว่าปลูกรอบอื่นนะคะ เราจะเก็บไว้นานก็ไม่ได้นี่เห็นไหมแขนงเริ่มออกมาแล้ว นะคะ ถ้าเราตัดเนี่ยแขนงมันจะออกมานะคะ จะเก็บไว้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบัวก็จะย้ายกล่องพวกนี้นะคะ ไปใส่ที่โรงเรือนใหม่นะคะ เพราะว่าก็พร้อมแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็ สรุปกันนะคะ ก็คือปลูกผักหน้าฝนปลูกได้ปลูกได้ปกตินะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจะสวยหรือไม่สวยก็อีกเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าเก็บกินได้แน่นอนนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าอยากให้มันเขียวอยู่ตลอดไม่ให้มีลักษณะใบเหลืองอย่างนี้เราก็จะต้อง เปลืองปุ๋ยกว่าปกติหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้เติมทุกๆสัปดาห์เลย เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ